ก็จะสุกออก
แมน
ว้าย
นี่ครับมาบ้านลุงไรอีกแล้วรอบสองครับ
อันพักเป๋มันบ่
จะก้อยก็ก้อยส้ม
ก้อยส้ม
ก้อยส้มครับ
ก้อย
ยัง
อยู่ในสารบ่
ปลาไก่
ตองไก่
ปลาตองไก่
ฝาก
ตัวใหญ่บ่
ไว้
ซ้ำผิด มึงมาเลือก
ฮะใส่
ซ้ำผิด
ทำนั่น
ซ้ำผิด ปะตอง
ปลาเอาคือลาบเหนียวไว้ หมูแรงไหม
เอาไปทิ้งลงไปบัวขึ้นต่อ
ได้ปลาไหลกันยังไม่ได้กิน
ตามโจ้ไอ้เอาเอา
นี่เนี่ยว่า
ตัวนี้อีกวะ
โอ้ นี่ครับเนื้อสดๆเลยครับบ้านลุงไรนะครับร้านลุงไร อ่า บ่ใส่น้ำตาล
เออแต่ว่าใส่แต่ซื้อรถได้ไร
อ่า
น้ำตาลเป็นโรคเบาหวานติ บ่ใส่
เก่าเลย
บ่ได้ว่าลุงตับมาจูจะบายกันนะ
เสีย
ครับ
ครับผม
มันอยู่เบิดแล้วบ่เนาะมันก็สวยแน่เนาะ
บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่
ว่าขายของ
ซีมอะไรลุง
ครับซื้อรถ
ครับ ซีมตับเบียบๆเลยนะ
นี่ยังไงยังไง
ติดตามพี่ไว้
ยังต้อง
เยอะครับตะบัน บอกลุงไล่ที่ปรุงครับไปเลย
น้ำเนาะน้ำเนาะ ก้อยสมกันเนาะ
โอเค ค่อยสม
มะนาว
ก้อยสมครับนี่แรงก้อยขม ไปยุ่งไหนมันบ่ตายบ่ฮึคือยังน้ำตื่นหนึ่ง
ไหน
ปลาตองไก่ไหม
ถ้าตายว่าตาย ดิ่งเร็วๆ
เนาะ
โอ้ตายหายากอยู่ได้สัน มีน้ำมีหยังอยู่ แต่มันเปียนอนนอนอยู่ไหนก็ได้
อ๋อ มันเอียงข้างเลยบ่เพราะว่าตัวไปแปลงที
อืม
เอาไปที่ไว้ ไว้เรียก ปีเรา เกี่ยวมีทำไป
หืม
ลุงมีเลือดบ่
นี่
ฮะ
นี่ตัว
แบ่งออกใส่ถ้วยหน่อยผมร้อยเลือดผมเลย
เพราะว่า
ลองลุง
ท่านก้อยผมก้อยผมต้องใส่เลียด
แมน
ก้อยสมไม่ใส่เลียดเด้
บ่เอาเดี๋ยวใส่เลยครับ
เออแบงอยู่แล้ว
ใส่นี่เลยลุง เอาน้อยๆพอได้สดจาก2-3คำพอนะ ใส่เลือดนะลุง
ก้อยสม
เนี่ย
ใส่เลียด
ใส่เลือดบ่เลยเอาหน่อยกว่านี้ เอาหน่อยลุง ทางแต่มันบ่กินน้ำผม
ร้อยเลียด
เฮ้ยรอยเลือดซ้ำนี่แหละนี่ เอาต่อ เนื้อซ้ำนี่ลุง อยากจะรอยเลือด
ปีแท้
เฮ้ย ใส่เลือดลุง จะใส่เลือดครับ เลือดแท้ๆ ของวัว เว้ยพี่แล้ว รอยเลือดเลย
ต้องกินก้อนนะเป็นพ่อ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ ใส่เลือดใส่ไปอีกลุง ใส่อีกพอ นี่ครับเมนูเด็ดของผมครับเมื่อนี้ <laughs> นี่ครับ
กระเทียมมานั่งนะ
นี่ครับ
กระเทียมอื้อเดือดใส่
ซกเล็กไม่ใส่เลือดครับ
สดบ่นี่
สด
สดสดสด
ของแท้เลย ใส่หน่อยเนี่ย
ก้อยสม
ไม่สม
ก้อยขม
ไม่สม
จานพวกมาจาน
อีหยังก็สั่นได้โอ้
ย่านบ่ได้กิน
สั่นสู่ครับ เอาใส่อีกได้ด้วย ใส่อีก
มันขมขึ้นมันสม
คม
ตัวขมบ่ใส่
ครับ
ไม่อะไรอะไรเดียว
นะครับ
ไว้
ผมยาวอยู่ดิ นอนบวง
ครบครับครบ โอ้จะกินอังกอนได้ยิน
เอาก้อนนี้วิสกี้
มาแกะข้าวกันนะครับ โอ้แกะข้าวบุกไงด้วยวะ
อ๋อทำนั่นแหละ ขี่ขึ้นมาได้รถเขาดังเกี่ยวหน่อย
ไม่ได้ ขาดแต่ตะไคร้เนาะซอยใส่แม่นบ่ ตะไคร้ซอยในการเลย ไปก่อนโอ้ยจังแนวไหนเฮ้ยกินเขาอยู่มันบีบแกใส่กัน สั้นขึ้นกันครับไม่ได้ว่าได้ โอ้ไก่สงกรานต์แล้วไก่สงกรานต์แล้ว
การแล้ว
ไก่สงกรานต์แล้ว
มันสโลว์ มันสโลว์
ตอนนั้นอะไรนี่
นะครับเราต้องแก้ข้าวก่อน
ก่อนเสีย
ลักส่วนไป
ก็จังเห็นรถอยู่บนนี้
นะจังหวะนี้ ก่อนอะไร
เอ๊ะพริกหยังบ่เผ็ดคักแท้
ขนาดกินน้ำสูงไว้
ขนาดกินไม่สุกมันเลย
บ่
โอ้เผ็ดคักเผ็ดแน่
ไม่มาซุปมันสิเผ็ดกว่านี้
โอ้
มีแทบลุงไร
เพราะว่าแดดเย็น
กินเขาแล้วบาดที่นี่ ให้ได้เวียกมาเป็นดัมแมน
ทำได้ครับ มาลงเด้อ
นะครับ
นี่ไปกัน
ตกมา
โอ้เร็วกว่าเลย
เขาจะถมไปฮอดเฮียนเลยบ่
ครับ
เรื่อง3 เมตรเศร้า
เอาปะ
โอ้อัน ค่อยๆค่อยลงไปหุ่น
สโลป
สโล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 
แล้วลองดูครับมันแบบ
สโลสโลลงไป
60รถนี่สโลปบ่ทันได้
โอ้ยแย่อยู่ปั๊มมาผมว่าพวานไปทางนี้ว่า
ได้เท่าไหร่ล่ะ12แล้วบ่
เขาได้8แต่เที่ยว
ได้เที่ยว ได้16แล้วบ่
60รถสโลปเท่าไหร่ว่ามันเรื่องนะมัน
สมพ่อเขาเจ้าว่า
มันอยู่นี่นะซุ่มสโลปอีกต่างหากเลย
ว่าสิให้ลง20รถเดี๋ยวเขาสิไล่ลงไปบัดนี้ ไล่ค่อยๆลงไป
โอ้ยเขาเจ้าสิบ่ขึ้นยาก
ฮะ
20รถ
ไปจังว่าแล้วเขาเจ้าว่า20รถปุ่นจะให้ไล่ไปฮอดอันหน้าบ้านมันสิไปเฮ็ดได้จังได๋
รถบ่มีอีก
รถ10รถก็สโลปไปรถนี่ไว้เจ้าขึ้นมานั่น นาทีกำนี่สมมุติได้สโลปขึ้นมาปุ๊บ
รอบวงครับผม
จะทางนั้นตื่นมาที่โต๊ะพี่ แต่ว่าของเพิ่น
สดเลือดกัน สดเลือดมันรู้เลือดครับ
โอ้ดีดีแล้วมันด้วย ซื้ออะไรวะ
ไปบ่ฮอดได้ละ
ไปซื้ออะไรวะซื้อแสนหนึ่ง ซื้อแสน มันลึกเนาะ ผมตีแพงกว่าซื้อนะ ไรหนึ่งเนี่ยนะให้เราซื้อ อันพูดถึงว่าผมมาแพงกว่าซื้อ
อ่า
ด้วยเราจะ เรา เที่ยได้ไปนามาหลังก็ได้แว่นอนต่อ ด่วนใช่หรอ
สิแปลไว้ครับ
คนตามหมอ
สิแปลวะ
นั่น
กินมือ
มองมัน ทางท่านผม ไอ้ อันนี้สิกินให้เบิ้ง
นี่ครับ
สีก
เราของแท้ครับเขากินมาตัวอะไร
นะ
เขากินมาตัวเลย
โอ้ โคตร
เอาน้ำร้อนก่อน เอาสันออกก่อน
ฮะ สันออก
โอ้ย สภาพมือท่านได้เที่ยงอยู่ครับช่วงนี้
นกเขาแล้วสั่น
<laughs> ปั่นกินในรถกูยอด เด็ดสมหวัง ครับ กินน้ำก่อนกินแป้งเขา
ฆาตกรเกิดขึ้น
<laughs> จิตยาเลือดก่อน
เอาแล้วขายปอดซะก่อนตัวเนาะ
หายปวดแล้วน้องคนหนัก
ไว้ขายปอดซะก่อนแล้ว
ยังคน
ครับ
เฮ้ย อัน ต้องขายปอดซะก่อนก็สั่นเลือดตี ขึ้น
ออกหน้าทั่วมาครับคลิปหน้าครับ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยมื้อนี้จะถ่ายคลิป
บ่ไปเรียนทางคือสร้างสู่ว่าบ่ มาในระบาด
ยังลูกเรียนข้าง